สวัสดีค่ะ เราจะมาทำกางเกง คนอ้วนชิ้นหลังกันนะคะ โดยให้นักเรียนขีดเส้นจากข้างบนลงมา เรากำลังจะทำชิ้นหลังนะคะ ประมาณ 3 นิ้วขีดมาก่อนเส้นหนึ่งเป็นเส้น ระดับเอวนะคะ จากนั้นขีดเส้นตั้งฉากตรงนี้ลงไป นะคะ ยาวๆลงไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ 10 เซนเหมือนชิ้นหน้านะคะ10 เซน 10 เซน 10 เซน 10 เซนเหมือนชิ้นหน้า จากข้างบนลงมา 10 เซนแล้วก็ลงมาอีก 10 เซนนะคะ เป็นสะโพกล่างนะคะ อันนี้ก็สะโพกบนนะคะ คราวนี้เราก็วัดเลย จากตรงนี้นะคะ เส้นเอวจุดนี้หมายถึง ตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งนี้ ให้นักเรียนคือเส้นกลางตรงเป้านะคะ ทีนี้ให้นักเรียน เอียงเข้าไป 1 นิ้วครึ่งนะคะ ไปทางนี้1เศษ1ส่วน2ก็1นิ้วครึ่งนะคะ แล้วยกขึ้นไปอีก1 นิ้วครึ่งเช่นกันนะคะ จากนั้นนักเรียนก็เอาตำแหน่งที่เรายกขึ้นไปนี้ขีดเฉียงลงมาหา ตรงนี้นะคะ ให้ต่ำจากสะโพกบนเล็กน้อย ขีดไว้แค่นี้พอ จากนั้นนักเรียนเริ่มต้นวัดจากตรงนี้นะคะ วัดจากตรงนี้ เฉียงไปหาเส้นเอว เท่ากับ รอบเอวหาร 4 ตัวนี้ครูรอบเอว 40 หาร 4 ก็ได้เท่ากับ 10 นะคะ เราก็วัดไป 10 จากนั้นบวกไปอีก 1 นิ้วเป็นค่าของเกตนะคะ นักเรียนก็บวกไปอีก1นิ้วเป็นค่าของเกต จากตรงนี้วัดไปเท่ากับเอวหาร 4 ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้นักเรียนบวกไปต่างหาก 1 นิ้วเป็นค่าของเกต เดี๋ยวจะเอาเกตมาวางไว้ตรงนี้นะคะ เราก็ขีดไปก่อน นะจำได้ไหม หมายความว่า เริ่มแรกเส้นนี้มันตั้งฉากกัน นักเรียนก็วัดเข้าไป1 นิ้วครึ่ง แล้วก็ยกขึ้น 1 นิ้วครึ่งเช่นกัน จากนั้นตรงนี้ที่เราได้เส้นใหม่มานักเรียนวัดไป เอวหาร 4 แล้วบวกเกตอีก 1 นิ้วก็จะได้เส้นนี้นะคะ จากนั้น แบ่งครึ่งตรงนี้ไว้นะคะ มันก็เท่ากับ11นักเรียนก็แบ่งครึ่งจะได้เอาเกรดมาวางตรงนี้นะคะ นี่เอาเกรดตั้งฉากลงมาเลยนะคะวัดลงมาความยาวของเกรด4นิ้วครึ่ง นะคะลงมา4ครึ่ง นะคะเป็นเกรดแล้วตรงนี้ข้างละครึ่งนิ้ว นะคะข้างละครึ่งนิ้ว เพราะว่าอันนี้1นิ้วก็ยกมาไว้ตรงนี้นะคะ ขีดอย่างนี้เห็นไหมคะก็ได้เป็นเกรดตรง ก้นนะคะ จากนั้น สะโพกหาร4นักเรียนวัดจากตรงนี้เลยสะโพกหาร4สะโพกเรา50 นิ้ว หาร4นะคะ12 นิ้วครึ่งนะคะอยู่ตรงนี้ จากนั้น ความยาวก่อนจะวัดความยาวเช่นเดียวกับชิ้นหน้าตรงสะโพกนี้นักเรียนแบ่งครึ่งนะคะ ได้ตรงนี้แล้วนักเรียนขีดเส้นตั้งฉากลงไป ยาวๆนี่เราก็จะได้แนว กึ่งกลางของขานะคะความยาว จากเอวจริงนะคะเอวจริงก็คือเส้นนี้ เส้นนี้นะคะไม่ใช่เส้นที่ยกไปนะให้วัดจากเส้นนี้ก่อนนะคะ ก็วัดไปเลยความยาวเท่ากับชิ้นหน้าเราวัดไว้32นะคะ จากนั้นขากางเกงของชิ้นหน้านักเรียนก็เอามาดู ข้างละ4ครึ่งนะคะเราก็วางไป ข้างนี้4ครึ่ง ด้านตะเข็บข้างนี้ใช้ร่วมกันชิ้นหน้าชิ้นหลังแต่ด้านนี้จะต้องใหญ่กว่าชิ้น หน้า1นิ้วนะคะก็เป็นข้างนี้ก็4ครึ่งมาก่อนอันดับแรก4ครึ่ง4ครึ่งนะคะจากนั้นนักเรียนเพิ่มออกมา1นิ้ว นะคะ เพิ่มออกมา1นิ้วเป็นของ ชิ้นหลังชิ้นหลังจะใหญ่กว่าชิ้นหน้า1นิ้วนะคะจากนั้นนักเรียน ขีดเส้นตรงนี้ต่ำลงมา ขีดเส้นตรงนี้ต่ำลงมาเล็กน้อยแล้วก็วัด2นิ้วนะคะ วัด2นิ้ว แล้วก็ขีดเฉียงมาหาจุดนี้นะคะ ขีดเฉียงมาหาปลายขาเลยเห็นไหมคะ เราก็ได้ตะเข็บข้างใช้ ร่วมกันกับของชิ้นหน้าอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะต่างกันแค่ตรงนี้ตรงนี้ของชิ้นหลังนี้จะใหญ่กว่า1นิ้วนะคะด้านท้องขา นะคะอันนี้คือเข่า ทีนี้เราก็มาเช็คดูว่าเข่าของ ฝั่งนี้เท่าไหร่5 ครึ่งฝั่งนี้นักเรียนก็5 ครึ่งเหมือนกันต่างหากแล้วนักเรียนหมายความว่าข้างนี้ได้5 ครึ่งข้างนี้นักเรียนก็ต้อง5 ครึ่งเท่ากันนะคะ5 ครึ่งเท่ากันจากนั้นบวกออกมา1 นิ้วต่างหาก นะคะเพื่อที่จะให้ใหญ่กว่าชิ้นหน้า1 นิ้วนะคะเราก็จะต้องมาใช้เส้นนี้ แทนนะคะเส้นตรงนี้เราไม่ใช้เราใช้เส้นนี้แทนนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จขากางเกงแล้วตรงนี้เราก็เฉียงขึ้น ความยาวมันอยู่ตรงนี้เราลงไป1 เซนเช่นเดียวกับชิ้นหน้าแล้วก็เฉียงอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาหาเป้าเดี๋ยวตรงนี้เหลือตรงนี้นะคะ ตรงนี้นักเรียนโค้งมาหาตำแหน่งสะโพกนะคะ เอาตรงนี้หมายเลขนี้นะคะ30 กับ 25 แบ่งครึ่งแล้วนักเรียนวางลงไปเลยมันจะได้ออกมาสวยๆเหมือนที่ ครูทำนะจำหมายเลขเอานี่เห็นไหมคะก็ได้แล้วเส้นตะเข็บข้าง ก็เป็นเส้นตะเข็บข้างของชิ้นหลังอันนี้คือชิ้นหลัง นะคะเกล็ดตรงก้น นักเรียนก็ปิดเกล็ดก่อน ปิดเกล็ด พอปิดเกล็ดเสร็จนักเรียนขีดเส้นนี้ให้เป็นเส้นตรงมา เห็นไหมคะตรงนี้ก็เพิ่มเนื้อผ้าขึ้นไปอีกนิดนึงเห็นไหมคะเป็นเส้นนี้คือเส้นที่เราจะเย็บ นะคะ จากนั้น เรามาเช็คเป้านะเป้าทั้งหมด 32 หมายถึงเป้ารวมทั้งหมดเลย32 นิ้วเราก็ต้องมาวัดของชิ้นหน้าก่อนว่าเท่าไหร่นะวัดจากตรงนี้แล้วนักเรียนเว้นตรงนี้นะคะตรงนี้ที่เป็นเกตเราแยกออกไป เนี่ยเราไม่ต้องไปนับ เรา วัดอย่างนี้มาถึงนี่แล้วก็ข้ามมา วัดมาถึงนี่แล้วก็ข้ามมาแล้วก็จับมาอย่างนี้ นะคะ14 นิ้วครึ่ง จากนั้นเอาตรง14 นิ้วครึ่งของ เป้าชิ้นหน้านี้นักเรียนก็มาวางตรงนี้นะคะ แล้วเราก็วัดมาแต่ว่าเดี๋ยว เรายังไม่ได้เช็คตำแหน่งตรงนี้ก่อน นะคะความสูงต่ำของเป้านักเรียนก็จับที่เข่านะคะเอาเส้นเข่ากับเข่าเจอกันแล้วนักเรียนก็จะได้รู้ว่า ตำแหน่งของเป้าเส้นนี้มันอยู่ตรงไหนนักเรียนก็แต้มไว้ตรงที่เรา เดิมทีเราได้ตรงนี้แล้วเราลบออก2 ครึ่งก็มาเป็นเส้นนี้เราก็เอาแนวนี้ไว้นะคะ เราก็จะได้รู้ว่าระดับแนวเป้าเราอยู่ตรงนี้นะคะ คราวนี้เมื่อกี้เราวัดได้ 14 ครึ่งเอาวัดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง หมายความว่าวัดจากเส้นเอวของชิ้นหน้า แล้วก็เว้นไอ้ช่องที่เราแยกออกไป แยกให้ตรงหน้าท้องแยกออกไปแล้วข้ามมาต่อตรงตำแหน่งถัดไปนะคะได้14 ครึ่ง พอได้14 ครึ่งนักเรียนก็เอาตรง14 ครึ่งนี้ มาวางตรงนี้นะคะตำแหน่งนี้นะคะ วางแล้วก็ค่อยๆวางมา จับโค้งมาเรื่อยๆนะคะ32อยู่ตรงไหนนักเรียนแต้มไว้เห็นไหมคะ พอได้เสร็จนักเรียนก็เอาไม้โค้ง เอาด้านนี้นะคะ โค้งไปอย่างนี้ นี่เห็นไหมคะ นี่ตรงนี้เราก็ให้ปลายนี้เขามาเชื่อมกับตรงนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ อันนี้คือเป้าของชิ้นหลังนะคะ คราวนี้ส่วนที่เหลือนักเรียนก็เอาไม้โค้งด้านนี้วางนะคะวาง ก็ดูจัดระเบียบเขาดูวางลักษณะนี้ก่อน เอาตรงหมายเลข40ไปก่อนแล้วเราก็ค่อยๆขยับไม้ให้มันเชื่อมกันนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้เราก็ให้เขาเชื่อมกันลักษณะนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็น ท้องขา เป็นเป้าหลังเส้นนี้คือเป้าหลังนะคะ เป้าด้านหลังก็เป็นอันว่ากางเกงตัวนี้ก็เสร็จแล้ว นะคะนักเรียนก็ไปทำขอบตรงใส่เลยใส่ซีฟนะคะวิธีเช็ค เดี๋ยวจะบอกเรื่องก้นอีกทีนะคะแต่ว่าพาเช็คตรงนี้ก่อนเอาเข่าเป็นหลัก นะคะเส้นเข่าของชิ้นหน้ากับเส้นเข่าของชิ้นหลังเอามาตรงกันแล้วก็เช็คด้านล่างตรงไหม ด้านบนตรงไหมด้านบนนี้ของชิ้นหน้ามันต่ำกว่านักเรียนก็ต้องปรับให้มาอยู่ระดับเดียวกันนะคะแล้วนักเรียนก็เอาไม้โค้งโค้งใหม่นะคะ โค้งโค้งใหม่เลยนะคะก็เป็นเส้นนี้นะคะเราต้องเช็คทุกครั้งนะคะ นี่คราวนี้ เราก็ตัดออกมาเช่นเดียวกับชิ้นหน้า ในกรณีที่คนก้นแบนก้นคนมันจะมีหลายแบบนะคะอันนี้หน้าท้องเราไม่พูดถึงเราทำไปแล้วเสร็จแล้วคราวนี้ใครก้นแบนๆรีบๆนักเรียนก็ไม่ต้องไปทำอะไรใช้เส้นนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดคนไหนตูดโด่งก้นโด่งนะคะนักเรียนก็ต้องผ่านี่แยกเช่นเดียวกับชิ้นหน้านะคะไม่งั้นเขาก็จะตึงตรงก้นนะคะ ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าก้นลีบก้นแบนๆไม่ต้องไปทำอะไรวางผ้าตามนี้เลยนะคะ กางเกงครูก็ไม่ได้ทำอะไรวางตามนี้เลยเพราะว่าครูก้นแบนๆถ้าคนก้นโด่งๆเนื้อเยอะๆเป็นก้อนๆ นักเรียนก็ต้อง ทำอย่างนี้นะคะกำลังจะทำให้ดู นะคะตัดตัวกางเกงออกมาก่อน นี่เห็นไหมคะเป้าหลังเขาก็จะเอียงเยอะกว่าเป้าหน้าหน่อยนึง นะคะเป้าหน้าเอียงแค่ครึ่งนิ้วเป้าหลังเอียง1 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วเราก็ถึงมาเริ่มวัดจากเส้นที่เราเอียง เท่ากับสะโพกหาร4นะคะตรงนี้ก็ปิดเกล็ดก่อนใช้เส้นใหม่เลยนะคะเส้นนี้ นี่พอได้อย่างนี้เสร็จ เราก็มีเนื้อที่สำหรับ คนเจ้าเนื้อแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะมาดูคนก้นโด่งนักเรียนผ่าตรงนี้เลยนะคะ คนที่ตูดงอนๆนักเรียนขยายตรงนี้ให้เขาเลยนะคะแล้วเอากระดาษแทรกลงไปแผ่นหนึ่ง ขยายออกมาเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นเอาคนละสีอ่ะ คลาดเคลื่อนเยอะเพราะฉะนั้นให้ขยายแค่ทีละครึ่งนิ้ว ก่อนนะคะถ้าเกิดครึ่งนิ้วแล้วเขาใส่ยังมีปัญหานักเรียนก็ขยายเพิ่มไปอีกได้นะคะนี่ก็ขยายอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ก้นโด่ง นักเรียนก็เอาไปวางผ้าได้เลยวางอย่างนี้เลยนะคะ นี่ชิ้นหลัง ของชิ้นหน้า เมื่อเช้านี้ ครูแยกให้ดูแล้วมันกระดาษสีเดียวกันนักเรียนมองไม่เห็นเดี๋ยวครูทำใหม่ ทำให้ นี่นะคะก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ข้างหน้าก็แยกข้างหลังก็แยกสำหรับคนที่คนตัวอ้วนตัวก้นโด่งหน้าท้องเยอะคราวนี้เราจะมาทำขอบนะคะในกรณีที่ ทำขอบตรงนักเรียนก็ทำไปได้เลยแต่ในกรณีที่ นักเรียนท่านใดอยากหัดทำขอบโค้งนักเรียนก็ทำอย่างนี้นะคะ ขีดเส้นหนึ่งมาก่อนนะคะหากระดาษยาวๆแบบนี้เอาเศษด้านข้างของอันนี้ก็ได้ ขีดไว้อย่างนี้เลยนักเรียนอยากได้ขอบ ขนาด1นิ้วครึ่งนักเรียนก็วัดรูปร่างขอบออกมาเลย1นิ้วครึ่งนะคะ1เศษ1/2หรือถ้าเป็นกางเกงวัยรุ่นกางเกงคนผอมใช้ขอบ2นิ้วก็นักเรียนก็วาด2นิ้วไปนะคะจากนั้นหา กึ่งกลางไว้ก่อนฝั่งทางนี้นะคะให้เป็นเส้นตรงคือชิ้นหน้านะคะคือด้านหน้าเป็นขอบที่เราจะใส่กันด้านหน้าเอว40หาร4ก็ได้เท่ากับ10นิ้วนะคะนักเรียนก็วัดไปอย่างนี้10นิ้วนะคะ อันนี้คือ เส้นตรงก่อนแล้วก็ขีดเส้นอย่างนี้ตั้งฉากอันนี้คือตรงที่เราต้องใส่ให้ตรงกับตะเข็บข้างนะคะจากนั้นมาทางนี้คือชิ้นหน้า ขอบความกว้างของขอบคือ1นิ้วครึ่งนะคะจากนั้น ขนาดเอวหาร4ตัวนี้เอว40ก็เท่ากับ4เท่ากับ10นิ้ว นะคะ ตรงเหลือนี้ไว้สำหรับส่วนที่เราจะไปพับกับลิ้นซิปนะคะจากนั้นด้านนี้ให้นักเรียนขีดต่อมานี่คือมุมฉาก แล้วก็ขีดต่อมานี้นะคะแล้วก็วัดไปอีก10นิ้วนะคะตามขนาดของเอวเอวใครเอวมัน นะคะใครเอวเท่าไหร่ก็ วัดไปจากนั้นตรงที่เราได้10นิ้วนี้ยกขึ้นไป1เซนนะคะหรือครึ่งนิ้ว นะคะแล้วนักเรียนก็ วางนี้กางเกงเราใช้เป็นนิ้วได้นะคะนักเรียนก็วางนี้เลย แล้วก็ขีดตามสันโค้งเห็นไหมคะเขาก็จะโค้งยกขึ้นไปครึ่งนิ้วช่องนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนก็ขีดเส้นตั้งฉากไปอย่างนี้นะคะเขาก็จะเอียงเอียงหน่อย แล้วนักเรียนก็วัดให้ความกว้างของกางเกงนี้นิ้วครึ่งเท่ากันนะคะ ขีดไปเลย นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะ โอ้โทษต้องเอาหางไปทางนี้ นะคะนี่ก็จะไปอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะตรงนี้คือ ตรงกับเป้าหลังนะคะเป้าหลังอันนี้ก็เผื่อตะเข็บไป อันนี้ตรงกับด้านตะเข็บข้างอันนี้ตรงกับด้านเป้าหน้านะคะก็เป็นอันว่า อันนี้คือขอบโค้งของกางเกงนะคะนักเรียนทำตามนี้เลย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะสวัสดีค่ะ